สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินสวยๆนะคะ อยู่ใกล้ทะเลวิวภูเขา 360 องศาเลยนะคะทุกท่าน สวยมากๆค่ะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้าไปเลือกแปลงได้เลยนะคะทุกท่าน มีให้เลือกด้วยกันหลายแปลงนะคะ สามารถอัปเดตกันได้เลยนะคะ เป็นที่ดินเปล่านะคะ ถมแล้วปรับเรียบร้อย ต่อน้ำไฟ 50 เมตร ถนนหน้าแปลง เป็นถนนลูกรังสาธารณประโยชน์นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนลาดยางนะคะ 30-60 เมตรค่ะ สามารถเดินทางไปหัวหินใช้ระยะเวลาเพียง 25 นาทีเท่านั้นนะคะทุกท่าน อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ เช่น วัดหุบตาโคตร บึงบัว สามร้อยยอด ปากน้ำปาน หาดเขากะโหลก อยู่ใกล้ตลาดสดค่ะ สามารถหาของกินได้ง่ายๆนะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะทุกท่าน ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถซื้อไปสร้างบ้านหรือว่าจะไปทำกำไรก็ดีนะคะทุกท่าน เนื้อที่ 100 ตารางวา ราคา 390,000 บาท แปลง A5 104 ตารางวา ราคา 420,000 บาท แปลง A6 เนื้อที่ 100 ตารางวา ราคา 450,000 บาท แปลง A3 ติดถนนนะคะ เนื้อที่ 407 ตารางวา ราคา 1,600,000 บาท แปลง B1 ค่ะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบล300ยอด อำเภอ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเบอร์โทรผู้ขายได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะทุกท่าน วิวภูเขาบรรยากาศดีนะคะ ห่างจากทะเลเพียง 6 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนขอใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ